สวัสดีค่ะ ดิฉัน Thidapa Phinpradab รหัสนักศึกษา บี หกห้าหนึ่งสองเก้าเก้าหก วันนี้จะพูดเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ มีปัญหาวัตถุประสงค์ ขอบเขตการทำวิจัย งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง วิธีการทำวิจัย ผลวิจัย และประเมินผล บทสรุป ที่มาของปัญหา อากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี หรือสนามบินอุบลราชธานี มีทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณถนนเทพโยธี ในเขตทหารกองทัพอากาศกองบินที่ ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี โดยช่วงระยะแรกของการเปิดให้บริการ ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี เป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนาม ต่อมาใน พ.ศ. สองห้าสามสาม จากศักยภาพของจังหวัดอุบลราชธานีที่ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ นโยบายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ หก ส่งผลให้กรมการบินพาณิชย์หรือกรมท่าอากาศยานในปัจจุบัน ได้พิจารณาอนุมัติโครงการพัฒนาท่าอากาศยานอุบลราชธานี และจัดซื้อที่ดินเพิ่มเติม เพื่อสร้างอาคารท่าอากาศยาน หอบังคับการบิน และลานจอดเครื่องบิน รองรับกิจกรรมการบินในเชิงพาณิชย์ มีบทบาทความสำคัญต่อการ มีบทบาทความสำคัญต่อการคมนาคมและขนส่ง การเติบโตทางเศรษฐกิจ และการขยายตัวของเมืองของอำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีมีจำนวนผู้โดยสารมากถึง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ คน ใน พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง จำนวนเที่ยวบินสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสอง เที่ยวใน พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ การมีเส้นทางคมนาคมและขนส่งทางบกเชื่อมโยงท่าอากาศยานและพื้นที่โดยรอบอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นถนนเทพโยธี ถนนอุปรีสาร ถนนชยางกูร เป็นต้น การเกิดขึ้นของหมู่บ้านจัดสรรและอาคารพาณิชย์บริเวณถนนเทพโยธีและถนนชยางกูร อันเป็นเส้นทางเชื่อมโยงท่าอากาศยานไปสู่พื้นที่กลางอำเภอเมือง อย่างไรก็ตาม แม้ก่อนการดำเนินการก่อสร้างท่าอากาศยานจะมีผลกระทบสิ่งต่อสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้น และมีการวางแผนป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางลบแล้ว แนวทางการดำเนินในการพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาสุขภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. สองสามห้า แต่การดำเนินกิจกรรมการบินในท่าอากาศยานและการขยายตัวของเมืองจากท่าอากาศยานอย่างรวดเร็ว นำมาซึ่งผลกระทบทางลบต่างๆตามมา เช่น ปัญหามลพิษทางเสียงจากสนามบิน ปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเวลาเร่งด่วนบริเวณถนนเทพโยธี ถนนอุปรีสาร และถนนชยางกูร ปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานียังคงมีบทบาทสำคัญ ให้เป็นโครงการพัฒนาศูนย์การบินจังหวัดอุบลราชธานี ตามแผนเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง นอกจากนี้ในปัจจุบันยังมีการศึกษาและวิจัยที่ชี้ชัดถึงสถานการณ์สิ่งแวดล้อมผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ตลอดแนวทางการแก้ไขและป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี จากข้อมูลที่กล่าวข้างต้น การศึกษาเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ จึงเป็นการศึกษาและวิจัยเพื่อหาคำตอบในเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมและแนวทางแก้ไขและป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางลบอันเกิดจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีโดยผ่านเครื่องมือที่สำคัญคือ มาตรการผังเมือง ผลการวิจัยที่ได้จึงช่วยสงวนและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเมืองที่ดี และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในเมืองให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีและพื้นที่โดยรอบ สอง เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี สาม เพื่อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขและป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี โดยมาตรการทางผังเมือง ในการศึกษาและวิจัยเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ การทบทวนวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจึงให้ความสำคัญกับเนื้อหาของแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมและแนวคิดเกี่ยวกับเมืองและการใช้ประโยชน์ที่ดิน แนวคิดเกี่ยวกับมาตรการผังเมือง แนวความคิดเกี่ยวกับผังเมือง เมือง รวมไปถึงแผนและนโยบายที่เกี่ยวข้อง เพื่อรวบรวมและหาคำตอบในเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมและแนวทางแก้ไขปรับปรุง และเกี่ยวข้องกับผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางลบอันเกิดจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี โดยสามารถสรุปเนื้อหาของแนวคิดทฤษฎีเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อม สอง แนวคิดเกี่ยวข้องกับเมืองและการใช้ประโยชน์ที่ดิน สาม แนวคิดเกี่ยวกับมาตรการผังเมือง แผนนโยบายที่เกี่ยวข้อง และกรณีศึกษา และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญร่วมกันในขั้นตอนการเกิดขึ้นของท่าอากาศยาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมต่างๆภายในเมือง โดยการเกิดขึ้นของท่าอากาศยานนั้นส่งผลโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่และรอบพื้นที่ พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ สองห้าสามห้า ได้ให้นิยามและความหมายของสิ่งแวดล้อม หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีลักษณะทางกายภาพและชีวภาพที่อยู่รวมตัวมนุษย์ ซึ่งเกิดโดยธรรมชาติและมนุษย์ทำขึ้น เกษม จันทร์แก้ว สองห้าสี่ศูนย์ ได้ให้นิยามความหมายของสิ่งแวดล้อม หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตา สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ สอง แนวความคิดเกี่ยวกับเมืองและการใช้ประโยชน์ที่ดิน เมือง พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตบัณฑิตยสถาน ได้ให้นิยามและความหมายของเมือง หมายถึงเขตซึ่งเป็นที่ชุมชนและเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด ซึ่งในครั้งก่อนถ้าเป็นเมืองใหญ่หมายถึงเขตภายในกำแพงเมือง เสน่ห์ ได้ให้นิยามความหมายของเมือง หมายถึงบริเวณที่มีคนรวมกลุ่มอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างหนาแน่นกว้างพื้นที่ที่อยู่โดยรอบโดยมีวิถีชีวิตที่ผิดแผกแตกต่างไปจากชนบทดังกล่าว คือประชากรส่วนใหญ่ของเมืองประกอบอาชีพด้านการค้า การบริการ กิจการสำนักงาน และการอุตสาหกรรม Statistics Canada ได้ให้นิยามและความหมายของเมือง หมายถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงและโครงสร้างพื้นฐานของสภาพแวดล้อมที่สร้างขึ้น พื้นที่เมืองถูกสร้างขึ้นผ่านการทำให้เป็นเมือง และถูกจัดประเภทตามสัญญาณวิทยาของเมือง เป็นเมือง เขตมณฑล หรือชานเมือง เพราะฉะนั้นจากนิยามความหมายข้างต้นในการศึกษาและวิจัยหัวข้อนี้ เมืองจึงหมายถึงพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มของมนุษย์ จนนำไปสู่การพัฒนาระบบและโครงสร้างพื้นฐาน จนสามารถต่อยอดและพัฒนาจากระดับเล็กสู่ระดับใหญ่ได้ สาม แนวคิดเกี่ยวกับมาตรการผังเมือง ราชบัณฑิตยสาร สองห้าสี่หก ได้ให้นิยามและความหมายของมาตรการทางผังเมืองไว้ว่า มาตรการทางผังเมือง หมายถึงการกำหนดข้อกฎหมายเกี่ยวกับการวางจัดทำดำเนินการให้เป็นไปตามผังเมืองรวมและผังเมืองเฉพาะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเพื่อให้เมืองและประชากรภายในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงสามารถสรุปได้ว่ามาตรการทางผังเมืองในงานวิจัยชิ้นนี้หมายถึง การนำกฎหมายหรือข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องในการจัดทำผังเมืองร่วมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขและป้องกันผลกระทบสิ่งต่อสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ประเภทประกอบด้วยมาตรการเชิงบวก มาตรการเชิงลบ มาตรการสร้างแรงจูงใจ และมาตรการสร้างแรงเป็นธรรม สี่ แผนและนโยบายที่เกี่ยวข้อง แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกสี่ จัดทำโดยคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปและเกษตรอินทรีย์ เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวเชิงคุณธรรม การค้าชายแดนได้มาตรฐานสากล โดยเนื้อหาของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกสี่ มีสาระสำคัญคือ การส่งเสริมความมั่นคงในด้านการลงทุน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นศูนย์กลางการค้า การคมนาคม และการขนส่ง วิธีการวิจัย วิธีการวิจัยศึกษาเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ แบ่งออกเป็น ห้า ประเด็นได้แก่ กรอบแนวคิดในการศึกษา แหล่งที่มาของข้อมูล ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือในการศึกษา การวิเคราะห์ข้อมูล กรอบแนวคิดในการศึกษา ศึกษาสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีและพื้นที่โดยรอบ และการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ทั้งในประเด็นด้านกายภาพ ชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ และด้านคุณภาพชีวิต ด้วยการจัดทำแบบสอบถาม การจัดทำแบบสัมภาษณ์ และการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้วิธีการตรวจสอบรายการ จะสามารถนำไปสู่การเสนอแนะแนวทางแก้ไข และป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางลบจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี โดยมาตรการทางผังเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง แหล่งที่มาของข้อมูล แหล่งที่มาของข้อมูลปฐมภูมิ ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้จะทำการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้จากสภาพทั่วไปของพื้นที่สนามบินนานาชาติอุบลราชธานี รวมทั้งทรัพยากรทางด้านกายภาพและทรัพยากรทางด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์คุณภาพชีวิต นอกจากนี้แล้วจะเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ รวมทั้งความคิดเห็นที่ได้จากแบบสอบถามของประชาชนที่ได้รับผลกระทบสิ่งแวดล้อม แหล่งที่มาของข้อมูลทุติยภูมิ ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้จะศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้จากเอกสาร ข้อมูลและแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับโครงการ เช่น ผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ประจำปี สองห้าหกสอง และผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ประจำปี สองห้าหกสอง สาม ประชากรกลุ่มตัวอย่าง การสัมภาษณ์ประชากรกลุ่มตัวอย่างมีทั้งหมด ห้า คน ประกอบด้วยตัวแทนจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีจำนวน หนึ่ง คน ตัวแทนจากผู้ที่อยู่อาศัยโดยรอบพื้นที่จำนวน สาม คน ตัวแทนสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจำนวน หนึ่ง คน แบบสอบถาม จำนวนแบบสอบถามเพื่อใช้ในงานวิจัยครั้งนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุด โดยคิดจากสูตรของตาโลยาเมนีให้ค่าความเชื่อมั่นเท่ากับร้อยละเก้าสิบ และมีระดับความแปรปรวนสูงสุด แม็กซิมัม มีค่า พี เท่ากับร้อยละสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการประมาณค่าสัดส่วนหลักการของประชากร เนื่องจากจำนวนประชากรตามขอบเขตด้านพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ศึกษาในงานวิจัยชิ้นนี้ครอบคลุมในระดับอำเภอเมือง ดังนั้นจึงสามารถทราบจำนวนประชากรที่ใช้ในการคำนวณได้อย่างชัดเจน สี่ เครื่องมือในการศึกษา เครื่องมือในการศึกษาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ คือการวิเคราะห์และประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคนิควิธีการตรวจสอบรายการตามหลักการและแนวคิดวิธีการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เกษมจันทร์แก้ว สองห้าสี่ศูนย์ การสัมภาษณ์และการจัดทำแบบสอบถาม การวิเคราะห์และประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเทคนิควิธีตรวจสอบรายการ Checklist Method การจัดทำแบบสอบถาม การสัมภาษณ์ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลของงานวิจัยในครั้งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ การศึกษาสภาพทั่วไปของพื้นที่ศึกษา การศึกษาความเหมาะสมด้านสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ การศึกษาสภาพทั่วไปของพื้นที่ศึกษา การศึกษาสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของพื้นที่ ผลการวิจัย ในการศึกษาและวิจัยเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศึกษาจะหาได้จากการเก็บข้อมูลแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ และวิธีการตรวจสอบรายการ เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อโดยเป็นผลที่ได้จากการวิเคราะห์ มีดังต่อไปนี้ ผลการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากแบบสอบถาม ผลวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากแบบสัมภาษณ์ ผลการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโดยใช้วิธีการตรวจสอบรายการ ผลการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากแบบสอบถาม โดยเนื้อหาแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตรวจสอบถาม สอง ข้อมูลผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติ สาม ข้อมูลแนวทางแก้ไขและป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผลการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากแบบสัมภาษณ์ ผลกระทบท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อการแปรเปลี่ยนแปลงพื้นที่และสภาพสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการสิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยาน แนวโน้มของผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานในอนาคต ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางลบจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี ผลกระทบวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมโดยใช้วิธีตรวจสอบรายการ แบ่งออกเป็น สี่ ประเด็น คือ ด้านทรัพยากรทางกายภาพ ทรัพยากรทางชีวภาพ และด้านคุณค่าการใช้ประโยชน์ คุณภาพชีวิต ซึ่งตารางในงานวิจัยชิ้นนี้จะแสดงค่าดัชนีสิ่งแวดล้อมที่พิจารณาในเรื่องของผลกระทบด้านบวก ผลกระทบด้านลบ และไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทรัพยากรทางกายภาพจะพิจารณาดูจากคุณภาพอากาศ ระดับเสียง คุณภาพน้ำ เป็นหลัก ด้านทรัพยากรทางกายภาพคุณภาพอากาศ จากการศึกษาสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยาน พบว่าคุณภาพอากาศที่ท่าอากาศยานได้ประเมินไว้ไม่ได้ได้สร้างผลกระทบ เนื่องจากปริมาณก๊าซคาร์บอนไดคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ประเมินได้ยังมีปริมาณอยู่ในค่ามาตรฐาน แต่จากการสัมภาษณ์พบว่าโครงการก่อสร้างอาคารท่าอากาศยานสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากฝุ่นหรือดินที่รถบรรทุกเข้ามา ระดับเสียงที่วัดได้ยังมีค่าเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล ซึ่งจากสถานีตรวจวัดทั้งเจ็ดพบว่าถึงแม้จะมีระดับเสียงที่ไม่ได้สร้างอันตรายแก่มนุษย์ก็ตาม แต่เป็นระดับเสียงที่เริ่มสร้างภาวะความรำคาญเกิดการก่อกวนและทำให้เกิดผลกระทบด้านลบ ซึ่งเปรียบเทียบได้กับเสียงการจราจรติดขัด แต่จากการสัมภาษณ์พบว่ายังมีการฝากซ่อมของเครื่องบินรบเวลากลางคืน ประชากรสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของท่าอากาศยานนานาชาติ ในงานวิจัยชิ้นนี้ ได้มีการสำรวจจำนวนประชากร ลักษณะของสังคมและเศรษฐกิจ พบว่ามีผลกระทบต่อประชากรทั้งทางบวกและทางลบ โดยในทางบวกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นผลประโยชน์หรือสร้างพัฒนาให้แก่พื้นที่ชุมชนโดยรอบ ส่วนในทางลบจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสร้างผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ดังนั้นในการประเมินประชากรจึงสรุปได้ว่าสร้างผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ โดยสรุปแล้วผลกระทบด้านบวกมักเกิดจากผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางด้านคุณค่าการใช้ประโยชน์ ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดินและการคมนาคมขนส่ง รวมถึงคุณภาพชีวิตในด้านประชากร สภาพเศรษฐกิจและสังคม โดยจากปัจจัยที่สนามบินเป็นตัวกระตุ้นให้ราคาที่ดินเพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยรอบไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ระบบการคมนาคมขนส่ง หรือการตัดถนนที่ดีขึ้น ทำให้ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพชีวิตของชุมชนที่อาศัยโดยรอบพื้นที่ท่าอากาศยาน รวมถึงพัฒนาและเปลี่ยนแปลงสภาพเศรษฐกิจและสังคมให้ไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนผลกระทบด้านลบจะส่งผลกับทรัพยากรทางด้านกายภาพในเรื่องของระดับเสียงเป็นหลัก นอกจากนี้ยังส่งผลต่อทรัพยากรชีวภาพและระบบนิเวศวิทยาในเรื่องของความหลากหลายของจำนวนสัตว์ ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมจากสถานการณ์สิ่งแวดล้อมมานั้น เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี สร้างผลกระทบในเรื่องของมลพิษทางเสียงต่อพื้นที่ชุมชนเป็นอย่างมาก รวมไปถึงผลกระทบของการใช้อากาศยานทำให้เกิดความอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ สรุปผลการวิจัย สถานการณ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ศึกษา เรื่องการควบคุมเสียงรบกวนทางกรมท่าอากาศยานได้มีการตรวจวัดเสียงจำนวนเจ็ด ทั้งหมด เจ็ด สถานีประกอบด้วยการตรวจวัดระดับเสียงจำนวน เจ็ด สถานีได้แก่ หนึ่ง บริเวณทางเข้าออกอากาศอากาศยาน สอง บริเวณบ้านเลขที่ สี่แปดสอง หมู่ สิบห้า สาม บริเวณโรงเรียนเยาวเรศศึกษา สี่ บริเวณซอยสุริยาง ห้า บริเวณวัดสว่างอารมณ์ หก บริเวณบ้านโพชัย และ เจ็ด บริเวณบ้านเลขที่ สองห้าสอง หมู่ สิบห้า ซึ่งจะมีซึ่งคาดซึ่งจากค่าตรวจวัดระดับเสียงที่พบสูงสุดนั้นยังคงมีค่าเกินทำให้เกิดเสียงรบกวน อันทำให้เกิดความรำคาญ และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านลบต่อพื้นที่ชุมชน ซึ่งตรวจวัดทั้งหมดมี เจ็ด สถานี ผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี จากการวิเคราะห์ข้อมูลผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีต่อพื้นที่โดยรอบ ที่เก็บได้จากแบบสอบถามจำนวน หนึ่งร้อย ชุด พบว่า ประชาชนในพื้นที่โดยรอบได้รับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของราคาที่ดินมากที่สุดร้อยละเก้าส่วน ผลกระทบที่ได้รับรองลงมาคือความพลุกพล่านและขวักไขว่ของการเดินทางสัญจรที่อยู่ร้อยละ แปดจุดสองหก เกิดปัญหามลพิษทางเสียงจากการขึ้นและลงของเครื่องบินร้อยละ แปดจุดสองสอง แนวทางการแก้ไขและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมท่าอากาศยานนานาชาติโดยมาตรการทางผังเมือง มาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีโดยมาตรการทางผังเมืองนี้นำไปใช้ในการแก้ผลกระทบด้านลบประกอบไปด้วยมาตรการสี่มาตรการ ซึ่งประกอบด้วยมาตรการเชิงบวก เชิงลบ สร้างแรงจูงใจ และมาตรการสร้างความเป็นธรรม ข้อเสนอแนะ จากการรวบรวมการศึกษาข้อมูลในงานวิจัยนี้ พบว่า ตามการศึกษานโยบายและยุทธศาสตร์ของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีแสดงให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาที่มุ่งเน้นในการเชื่อมโยงศักยภาพพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ความต้องการที่เชื่อมโยงจากการเชื่อมต่อระหว่างท่าอากาศยานให้กลายเป็นศูนย์กลางในการขนส่งท่าทางอากาศ โดยมีการพัฒนาระบบขนส่งทางถนนให้เชื่อมโยงกับระบบภายในจังหวัดและภายในพื้นที่อำเภอ ทำให้เกิดระบบคมนาคมเชิงบูรณาการที่เชื่อมโยงกับแนวการพัฒนาเศรษฐกิจที่ดี ดังนั้นแน่นอนว่าบริบทของจังหวัดอุบลรวมถึงแนวโน้มที่เกิดขึ้นในอนาคตล้วนจะทำให้เกิดกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าจากโครงการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นของท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีที่ได้จากการศึกษาสถานการณ์ดังกล่าวรวมไปถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมของสา ของนิพนธ์ชิ้นนี้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมจากฝุ่นละอองซึ่งเกิดจากค่ามาตรฐานในการควบคุมนำเข้าวัสดุก่อสร้าง ซึ่งอาจนำไปถึงปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ รวมไปถึงปัจจัยที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี กลายเป็นศูนย์กลางในการขนส่งทางอากาศ อย่างที่จะเห็นได้จากโครงการก่อสร้างที่เพิ่มมากขึ้นของท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีนี้จากการศึกษาสถานการณ์ดังกล่าว รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมของสารนิพนธ์ชิ้นนี้ ชี้ให้เห็นถึงปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมจากฝุ่นละอองซึ่งเกิดจากค่ามาตรฐานในการควบคุมนำเข้าวัสดุก่อสร้างซึ่งอาจนำมาถึงปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องระบบทางเดินหายใจ